ปักหมุด 9 จุดเช็คอินสระบุรี เที่ยวง่าย เดินทางไม่ยาก แถมได้ใกล้ชิดธรรมชาติอีกด้วย กิจกรรมเยอะ ใครเป็นสายลุย ชอบแน่นอน Wonderland สระบุรี แหล่งท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว และคนรักการถ่ายภาพ มีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปมากมาย และมีหลากหลายโซนให้ได้เที่ยวชม ไม่ว่าจะเป็นโซนสวนสัตว์ โซนสวนสนุก โซนไดโนเสาร์ บอกเลยว่ามาเที่ยวที่นี่สนุกแน่นอน สระบุรีล่องแก่งภูเกาะและ ATV Mini Off-Road สถานที่สำหรับกิจกรรม adventure ทั้งล่องแก่งและการขับรถ ATV มีกิจกรรมให้เลือกตามความสนุกและความท้าทายที่ต้องการ สามารถล่องแก่งตามลำน้ำที่ไหลผ่านธรรมชาติ หรือขับ ATV บนเส้นทางที่ท้าทายมันๆ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกธรรมชาติที่มีชั้นน้ำตกหลายชั้น ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อย มีลานหินและน้ำใสสะอาด เหมาะสำหรับการพักผ่อนและการเล่นน้ำ บริเวณรอบๆ มีธรรมชาติ อารมณ์รื่น และบรรยากาศสบายๆ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ วัดที่ตั้งอยู่ในถ้ำธรรมชาติ ภายในถ้ำมีรูปปั้นพระพุทธรูปและเจดีย์ขนาดใหญ่ สวยงามและสงบเงียบ เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการทำสมาธิและสักการะพระพุทธรูป ใครมาเที่ยวสระบุรี แนะนำให้มาที่นี่กันนะคะ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีพื้นที่สำหรับการปิกนิก นั่งเล่น และปั่นจักรยาน ที่นี่มีภูเขาล้อมรอบ วิวสวย บรรยากาศดี ใครอยากมาพักผ่อนหย่อนใจ บอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์ วัดแขกมวกเหล็ก วัดฮินดูที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม มีการตกแต่งด้วยสีสันสดใส เป็นสถานที่ที่น่าสนใจในการเรียนรู้วัฒนธรรม และศิลปะของศาสนาฮินดู ใครเป็นสายมูไม่ควรพลาด ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ฟาร์มโคนมที่เปิดให้เข้าชมกระบวนการผลิตนมสดและผลิตภัณฑ์จากนม ที่นี่ยังสามารถทดลองรีดนมและให้อาหารสัตว์ได้อีกด้วยนะ น้ำตกสามหลั่น น้ำตกในอุทยานแห่งชาติที่มีชั้นหินซ้อนกันเป็นระดับสวยงาม มีน้ำไหลตลอดปี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเดินป่าในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยนะ ใครเป็นสายลุยชอบแน่นอน สวนเบญจมาศบิ๊กเต้ ใครชอบถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ต้องมาที่นี่ นอกจากจะได้ชมดอกไม้แล้ว ยังมีกิจกรรมให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพาะพันธุ์และการดูแลดอกเบญจมาศอีกด้วย หรือถ้าใครชอบก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ